แม่ หนูสอบติดพยาบาลทหารแล้ว หลายๆ คนคงเคยตั้งคำถามว่า เป็นพยาบาลทหารแล้ว มันต่างจากพยาบาลปกติยังไง นั่นสิ แล้วมันต่างกันยังไงนะ พวกเราก็คือนักเรียนทหารทั่วไปที่ต้องตื่นเช้า รวมแถว เข้าเรียน กินข้าว ออกกำลังกาย ฝึกวิชาทหาร แบบนี้ในเกือบทุกๆวัน นักเรียนพยาบาลทหารมันได้แค่นี้เหรอวะ ไม่ดิ ได้อะไรตั้งเยอะ ได้เห็นความสำคัญของชาติ ตระหนักถึงชาติ รักและหวงแหนในชาติจากใจจริง ศรัทธาในศาสนา สอนให้มีคุณธรรมจริยธรรมในตนเองและต่อผู้อื่น และปลูกฝังให้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทุกคน รักษาเอกราชและพัฒนาประเทศให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ฝึกให้มีวินัย รู้จักอดทนต่อความยากลำบาก มีภาวะผู้นำ สมาร์ท
ตรงหน้าวันใหญ่ ยกอกอึบมือลง
พอมาถึงวันนี้จริงๆกลับรู้สึกว่าตนเองเติบโตขึ้นมาก และได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง เห็นไหมล่ะ เป็นนักเรียนพยาบาลทหารได้อะไรมากกว่าที่คิด